ตั้งแต่เกิดมา สาตาอาภัพแท้เด บ่รวยบ่เท สาวไหล จะเป็นคู่ใจ ผู้สาย คน ดิ้นรนหาเงินเลี้ยงกาย หากที่เคยมั่นหมาย เขาก็ ไป จากจร ครั้งหนึ่งอดีตชีวิตเคยพัง คนหาคนเคยเคียงข้าง บ่นานเขาก็ ถ่ายทอน นี่นอเหตุผลพอจนขาดเงินขาดทอง มีหาครั้งหนึ่งครั้งทองก็มุนมองหัวใจ ประจำ หากข้า สตา ขาดหัก ชีวิตอกหัก สาวฝากแต่ความบวบช้ำหัวใจเป็นแผล พอแต่ผู้หญิงใจดำบ่ฮู้ว่าเวรเดือ จองนำหัวใจมองมน ชาตินี้เกิดมาบุญน้อยแท้นอ ยากจนแถมยังบ่ดอ สาวไหลนอหักจริงมั่นคง ผู้ชายใจกล้า สัญญาจะหักซื่อตรง บ่ปล่อยให้น้องมองมนสมเป็นคนจนที่น้องต้อง การ หากข้า สาตากำพร้าขาดหัก ชีวิตอกหักสาวฝากแต่ความบวบช้ำ หัวใจเป็นแผล พอแต่ผู้หญิงใจลำบ่ฮู้ว่าเวรหรือกรรม จองนำหัวใจมองมน ชาตินี้เกิดมาบุญน้อยแท้หนอ ยากจนแถมยังบ่ดอ สาวไหลนอฮักจริงมั่นคง ผู้ชายใจกล้า สัญญาจะฮักซื่อตรง บ่ปล่อยให้น้องมองมน สมเป็นคนจนที่น้องต้อง การ